กัญชาเป็นพืชล้มลุกชนิดหนึ่งที่มีสรรพคุณทางยา อย่างเมล็ดใช้เป็นยาชูกำลัง ช่วยเจริญอาหาร ดอกแก้โรคเส้นประสาท ลำต้นใช้รักษาโรคผิวหนังกลากเกลื้อน ช่วยลดอาการเจ็บปวดตามข้อ และหากมองถึงการวิจัยของต่างประเทศและในประเทศไทย พบว่ากัญชาสามารถยับยั้งเซลล์มะเร็ง และฆ่ามะเร็ง ทำให้เนื้อร้ายเหี่ยวลดลง ที่สำคัญยังสามารถยับยั้งเซลล์ เอเบตาโปรตีน ป้องกันโรคอัลไซเมอร์ได้อีกด้วยและจากการที่ประชุมทางวิชาการกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกครั้งที่ หก เรื่องการนำสมุนไพรกัญชามาใช้ประโยชน์ด้านสุขภาพนั้น อธิบดีกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก เสนอความคิดเห็นว่ากัญชามีประโยชน์ทางการแพทย์ หากมีการไถ่ถอนกัญชาออกจากพรบยาเสพติดให้โทษ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง และร่างพรบการใช้กัญชาเพื่อทางการแพทย์ คาดว่าจะสามารถนำมาใช้ประโยชน์ทางด้านสุขภาพได้มากยิ่งขึ้น
งั้นในเรื่องการถอนกัญชาออกจากบัญชียาเสพติดให้โทษนั้นเนี่ยก็ยังไม่มีความเห็นใดๆศึกษานะครับให้ชัดเจนแม้กระทั่งในต่างประเทศก็เช่นเดียวกันนะครับ มันก็ต้องมีการศึกษามีเรื่องของการดูว่าจะใช้ใน โรคอะไรนะครับเนื่องจากว่า ตรงนี้เป็นยาเสพติดให้โทษนะครับเพราะฉะนั้นการศึกษามันก็จะค่อนข้างจำกัด
ด้านคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น เปิดเผยการศึกษาวิจัยทางเภสัชศาสตร์ ในประเทศชั้นนำทั่วโลก พบว่ากัญชามีฤทธิ์ต้านเซลล์มะเร็ง หรือยับยั้งเซลล์มะเร็งโดยตรง และช่วยระงับอาการปวด คลื่นไส้อาเจียน ช่วยผ่อนคลายอารมณ์ซึมเศร้า ซึ่งผู้ป่วยมะเร็งที่เข้ารับการรักษา มักมีอาการปวด คลื่นไส้ อาเจียน ไม่เจริญอาหาร กัญชาจึงมีฤทธิ์ในการช่วยเรื่องเหล่านี้ซึ่งหากนำกัญชามาใช้ในการรักษาโรคมะเร็งได้ ก็จะสามารถทำให้ลดอัตราการเสียชีวิตจากโรคมะเร็งของคนไทยที่เป็นอันดับหนึ่ง ปีละ เจ็ดหมื่น คน จากข้อมูลของสหประชาชาติ พบว่ากัญชาเป็นยาผิดกฎหมายที่ใช้มากที่สุดในโลก เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ล้านคนใช้กัญชาทุกปีส่วนในประเทศไทยยังไม่อนุญาตและไม่แน่ใจว่าจะมีการปลดล็อกให้สามารถนำมาใช้ในได้ในทางการแพทย์ได้หรือไม่ คงต้องรอการร่างกฎหมายอีกครั้ง
พบว่ามันออกฤทธิ์ทุก step ของกลไกของมะเร็งเลยนะครับ ตั้งแต่ไม่ให้เซลล์มันกลายพันธุ์นะครับ หรือถ้ากลายพันธุ์แล้วก็ สลายตัวตายไป หรือไม่ให้มัน กลายเป็น โรคเนื้อร้าย นะครับ หรือบล็อกไม่ให้เส้นเลือดมาเลี้ยงมันนะฮะหรือบล็อกไม่ให้มันกระจายแพร่ออกไป เรียกว่าออกฤทธิ์ทุก step
ปัจจุบันกัญชาถูกจัดไว้ในกลุ่มยาเสพติดประเภทที่ ห้า ภายใต้พรบยาเสพติดให้โทษ พุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยยี่สิบสอง ซึ่งหากจะมีการแก้ไขกฎหมาย เพื่ออนุญาตให้มีการปลูกและผลิตกัญชาได้ จะต้องมีหลายหน่วยงาน ทั้งคณะกรรมการยาเสพติด สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา และสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด หรือปปส.เข้ามาช่วยกันพิจารณาอีกครั้ง ก่อนจะนำสมุนไพรชนิดนี้มาใช้ประโยชน์ทางด้านการรักษา